สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งข่าจะเห็นหลายๆคนคอมเมนต์ในคลิปข่าเหลืองจ้ะ ก็เลยพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง
เธอว่าเห็นแล้ว
โอ้ท่านว่าอยู่ไสเนาะบัดนี้ เอออยู่ห่มนั่นล่ะลูกมันแดด
มันแดด มันแดดมากแล้ว
จ้ะ
เฮ้ยเบ
ใกล้สิได้เก็บผลผลิตแล้วจ้ะม่วนนี่
นี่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 
เออ มันเกิด ขึ้นเกิดหน่อขึ้นเต็มที่
พูดนั่นเนอะ
ยามฝนต้นฝนนี่ล่ะ
ตัวตัวนั้นใหญ่แหละ
อืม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 
ตัวใหม่คือคือใหญ่แหละ
เดี๋ยวเบิ่ง เฮ้ยมันใหญ่ตัวแม่ใส่ปุ๋ยให้มัน
บ่ใส่ปุ๋ยหลายๆ
เอา เอาขี้ไก่มาใส่ให้แล้วก็คูนดินขึ้นเอาหุ่นออกให้พี่น้อง
เอาฝุ่นออก
ก็เลยงามขึ้นไว
พวก เอาขี้ไก่ใส่เนี่ย
มันบ่เกิด
มันบ่เกิด
เกิดบ่ดีนี่แถวนี่เหลือ
พี่
เหลือแค่ต้นเดียวนี่พี่น้อง
นี่นี่ นี่
รดน้ำให้ติดระบบน้ำให้ประจำอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าก็
ต้นใหญ่ก็ใหญ่ไปเรื่อยเลย
ถือต้นพันธุ์บ่ดีมันก็บ่เกิด
มันก็บ่
สิ่งสำคัญในการเฮ็ดข่าเหลืองก็คือเพิ่นบ่ให้ขุดหน่อมันเด้อพี่น้อง
นี่มันก็บ่ใหญ่ขึ้น
บ่ให้
นี่
ขุดหน่อมันไปกินจ้ะ บ่ให้ขุดออกเลยล่ะ
พุ่นบักนาดมันทั้งเกิดหน่วยอยู่
ย้านมันเป็นเชื้อรา
บักนาดมัน
หลานก็เว้าสวนข่อยหลงเลยล่ะพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพามาเว้าอีหยังดอก ท่านว่าท่านว่าอย่าเว้าสวนแม่แม่สิพาพี่น้องเฮาเบิ่งข่าก่อน
อัน
<laughs> ข่าเหลืองมันสิมีสองพันธุ์จ้ะอยู่นี่พันธุ์มาเลนำ กับอีกพันธุ์หนึ่งมันสิชื่อหยังดอกจำบ่ได้พี่น้อง
จำบ่ได้ชื่อ
พันธุ์มาเลเหลืออยู่สองสามเหงานี่ล่ะ ใบมันสีม่นๆดอก ว่าสิเอาไว้ขยายพันธุ์ในสวนเจ้าของก่อนพี่น้องนี่
<coughs> แม่มัน
ให้มันเต็มที่ก่อนสมบูรณ์เต็มที่
มันก็เป็นอย่าง จำไม่ได้ปะ
ก่อนจังสิขยาย นอแก่ก็ใส่ได้อยู่ อันมีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาผู้เพิ่นเคยเฮ็ดสวนข่าเพิ่นก็ว่า ปลูกได้แต่ว่ามันก็ช้าแน่จ้ะ ถ้าเอา ต้นพันธุ์อ่อนๆมันมันก็สิเกิดขึ้นเลยพี่น้อง ติดขึ้นเลยจ้ะ
เฮ้ยอีเต้อีเต้ขับรถแล้ว
ไอ้เต้เขาเมื่อบ่จัก ไอ้เต้สิเขาเมื่อบ่จัก
เออดูหน้าบ่
อืม งามเอ้ยอย่าไปขุดติล่ะลูก เฮ็ดคลิปไว้อย่าขุดนอคาลูกไปขุดแล้วบัดนี้ อย่าขุดอย่าขุดอย่าไปสูนเด็ดขาดนอมันก็ห้าม หากิน
หักบ่เป็น
เออ น้ำช่วงนี้ก็บ่ได้โหดให้ดอกพี่น้องรอแต่น้ำฝนอย่างเดียว นี่
เฮ้ยเตเมื่อ
เออ บ่ได้แต่งกอแต่งหยังให้ดอก
เฮ้ยได้เมื่อน้ำ
เมื่อนำเมื่อบ่ลูก บ่ได้เมื่ออ้ายบ่ได้เมื่อ
ไปใส่
บ่ฮู้แล้วอ้ายไปใส่เบ็ดบ่จัก
อีเต้ไปใส่
มามาเอาไม้มาบ่ต้องอันอันนี้ดอกไปหาอ้ายไปไปอยู่บนไป เห็นแม่ถ่ายคลิปก็อยากติดไม้นำ ขาวห่มเด้อลูกเด้อ ยินบ่ แล่นนำอ้าย ปลูกได้ ปลูกชิดๆกันเลยได้อพี่น้องนี่นี่ละระยะห่าง ไปเห็นของเพิ่นมันเหงาใหญ่แห้ง ของเจ้าของก็เลยปลูกห่างๆไว้นี่ ประมาณเมตรอยู่ดอก แต่ว่าแถวนี้นี่บ่บ่หลอดเลย วางบักหลายเลยจ้ะ มาเอาหุ่นออกให้เอาหญ้าออกให้กะ นี่แทงหน่อออกมา ให้ฝึกกอใหญ่ๆก่อนพี่น้องค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ
เมื่อน้ำ
เตะบ่ให้เมื่อนำ เตะบ่ได้เมื่อ
เมื่อจริงๆ
เมื่อจริงๆอยู่ไสดอก
เตะก็หันมาเลย
บ่ มีแถวนี้หลอด หลอดทุกต้นเลย หมู่อยู่ในป่าบักขามนี่บ่ ดีปานใดพี่น้องบ่ค่อยงามดอก
เนี่ย
ของสวนพี่พงษ์เพิ่นอยู่กันทะลัก เบิ่งของเพิ่นนั่นท่วมหัวเด้อพี่น้อง เพิ่นใส่ปุ๋ยให้ตลอด บำรุง ดีๆ นี่ปลูกทิมๆไว้จ้ะ กำลังเลยมาเอาหญ้าออกให้ เสียหญ้าออกให้แล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้จ้ะก็เลยกำลังงามขึ้นมาแน่
ที่นี่บ่เด็ดบ่ ฮะ ที่สายแบบนี้
พี่น้องเฮาต้องใส่ใจเด้อจ้ะเด้อปลูกอิหยังก็ได้เฮ็ด เล่นๆมันสิบ่ได้ผลผลิตเด้อจ้ะ ได้ก็บ่เต็มที่ นี่อีกเดือนสองเดือนนี่ก็ครบอายุเอาออกได้แล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันท่วมหัวคือของเพิ่นอยู่ ท่วมแต่ของท่านว่าท่วมแต่หัวท่านว่า เหลืออยู่ห้าสิบเงาพี่น้องพอได้ขยายในสวนเจ้าของ ก็สิขายนำเบิ่งว่าสิได้เงินหลายปานใดสิ ได้กิโลละจักบาทฮอดช่วงเจ้าของขาย
ราคามันก็บ่ได้ตายโตจ้ะบ่มีไผรับประกันให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นได้ราคาดีได้เงิน ไร่ละแสนก็คือเพิ่น ผลผลิตเพิ่นออกถูกช่วงราคาดี บ่มี ผู้ใดประกันราคาให้เฮาเบิ่งไหมแม่สิห่างเบิ่ง
มันมีไฟอยู่ไหน
โอ้ มีไฟอยู่
มันมันแสงแดดมาก
เหงาถือว่าใหญ่อยู่พี่น้อง ไปเบิ่งพันธุ์มาเลย
นั่นพันธุ์มาเลย
หม้องนี้ก็ ตายเบิด
นั่นแหละบ่
ซุ่มดีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าก็ มันคือบ่ขึ้นบุนี่ มันมีแนวเจาะหากมันบ่จัก
โอ้ขอโทษ
นี่ เหลือสองต้นแถวนี้
ขอโทษ อือ อือ เรากินเบิดแล้ว
ถ้าขึ้นเสมอกันนี่คือสิงามอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าอายุมันได้จัก มันติดจักเดือนก็กลัวสองเดือนสามเดือนก็เริ่มทยอยใส่ปุ๋ยพี่น้อง ผลผลิตเราจั่งสิได้ตามได้ออกตามช่วงอายุมัน แปดเดือนก็ออกได้แล้วจ้ะ กะปลูกข่านี่ก็ใช้เวลาอยู่พี่น้อง เฮ็ด มันโดนเพื่อมันสิใหญ่สิแตกกอให้ เตียงกับราคานำพร้อม กับ เอามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เสี่ยงดวงเฮ็ดหยังก็ได้ ทุกอย่าง หม้องนี้งามอยู่ แน่ว่าสิพาเบิ่งพันธุ์มาเล <laughs> ท่านว่าเรามาเว้าสวนแม่แม่ลง
ใช่ละพันมาเลย ใช่ละพันมาเลย
นี่เด้นี่ นี่ใบมันสิบ่คือกัน นี่พี่น้อง
ใช่
ใบมันสิม่นๆ กำลังสิแตกกอออก
นี่ อันนี้
อายุหลายแล้วได้นี่
อันนี้เจ๊แล้ว
ตัวนี้คนละพันลูก
นี่นี่ นี่ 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 นี่
มาเลมีบ่ทางนี้ นี่ต้นหนึ่ง นี่กอหนึ่งพี่น้อง นี่กอหนึ่ง ใบมันสิบ่คือหมู่ สามเหงาสี่เหงาทางนี้ก็งามอยู่จ้ะ ของพี่พงษ์เพิ่นได้เหงาละ เฉลี่ยแล้วเหงาละเจ็ดกิโลพี่น้อง เหงาละเกือบถุง เพิ่นเฮ็ดได้ระบบน้ำเพิ่นดียกคูแบบสูงเลยจ้ะ ใส่สายน้ำหยด นี่เฮ็ดปลูกง่ายๆเลยพี่น้องบักจกขุด บ่เลิกดอก เอาตั้งไว้ตั้งไว้จ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ น้ำก็หด สปริงเกอร์ ปุ๋ยก็ใส่บ่กี่เทื่อเองจ้ะ กำลังมาใส่ อันขี้ไก่ให้ รอบแรกใส่เป็นกากมัน ในโรงเห็ด ดินก็ดินถมใหม่จ้ะพี่น้อง ดินงันนาเอาขึ้นมา มาปลูกของก็สิ บ่ทันงามปานใดดอก ต้องบำรุงเอาดีๆอีหลีพี่น้องจั่งสิ งาม สองสามปีไปพู้นล่ะจ้ะ ศึกษาดีๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิอยากปลูก สำหรับพันธุ์ข่าก็ทางเพจ เข้าไปค้นหาเบิ่งนำเพจเพิ่นขายอยู่ เห็นเพิ่นขายกิโลละลางหม้องก็ซาวห้าบาท ลางหม้องก็สามสิบ สามสิบห้าจ้ะ ต้นพันธุ์ มีผู้ หลายๆคนอยู่พี่น้อง พี่น้องเฮาหลายๆคนอยู่คอมเมนต์มาว่าอยากได้ ต้นพันธุ์ข่าเหลืองว่าซั่น อีกสองเดือนจั่งมาเบิ่งใหม่พี่น้อง กำลังต้นนี้กำลังสิท่วมหัวแม่ต้อย ปลูกอัน ตะไคร้ก็งามว่าซั่น หากบ่ได้ขายพี่น้อง ราคาบ่ดี เดี๋ยวสิพาลูกมาเกี่ยวออกไปคลุมดินคลุม ต้นกล้วย ต้นหมากไม้ที่ปลูกใหม่พี่น้องทางนี้ ไคก็ดินมันเป็นแปลนเปล่าๆไว้ ถ้ามีแนวคลุมแนวห่มให้ก็ดี เพราะว่าเฟืองเราเบิดล่ะ สิเกี่ยวเอาใบตะไคร้นี่ล่ะ ไปห่มดินให้ มื้อนี้ได้กล้วยเมือนำเครือหนึ่งจ้ะ อยู่เถียงพี่น้อง กล้วยเครือบักใหญ่มัน สุกคาเครือ เฮ็ดไว้พี่น้องอย่างน้อยๆเราก็ได้กินละ ได้กินได้แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า